Challenge หมายถึงอีหยังเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้คลิป challenge นั่นมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะครีเอเตอร์และบ่แม่นครีเอเตอร์ค่ะพี่น้องคลิป challenge เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องบ่ได้อันซับซ้อนหยังเด้อค่ะยายวาดมีเทคนิคแนะแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็คือ Facebook นะคะ แจ้งมาให้เฮานะคะเล่นกับคลิปอ่าส่งเครื่องมือมาว่าคลิป challenge เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ล่ะพี่น้องนะคะยายวาดก็คือนี่ค่ะยายวาดลงคลิปทุกมื้อนะคะอ่าปกติตอนที่ยายวาดบ่ทันได้สำเร็จที่บ่ทันได้มีโฆษณาอ่า stream นะคะยายวาดลงมื้อละสามคลิปอยู่นะคะ แต่พอยายวาดมาเป็นอ่าได้ตั้งค่าโฆษณา stream นั่นเป็นพนักงานเริ่มต้นมื้อแรกนะคะพี่น้องบัดนี้ยายวาดก็เลยลงมื้อละคลิปนะคะ ลงมื้อละคลิป แล้วบัดที่นี่นะคะยายวาดก็เลยทำเรื่อยๆติดต่อกันติดต่อกันติดต่อกันเนาะค่ะแล้วบัดที่นี่พอเราได้อันผู้กำกับความคิดสร้างสรรค์แล้วก็รีมิกแล้วก็นู่นนี่นั่นแม่นบ่คะพี่น้องแล้วบัดที่นี่เล่น หนึ่งเค สองเค สามเค เรียบร้อยแล้วบัดตาที่นี่มันจะมีคลิปคำว่า challenge มาอีกค่ะพี่น้อง อันนั้นคือ Facebook แจ้งให้เฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเต็มแม่นบ่ค่ะ พี่น้องให้ลงคลิปเด้อนะคะอย่างน้อยๆก็มื้อละหนึ่งคลิปก็ได้ค่ะ ติดต่อกันเป็นเดือนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเต็มเองเด้อคลิป challenge นะคะเฮ็ดบ่ได้ยากนะคะ อันนี้ก็มีแนวทางเทคนิคดีๆเลยมานำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับผู้ที่บ่ทันได้ถึงตรงนั้น เดี๋ยวก็ฮอดบางอ้อเด้อพี่น้องนะคะ อันนี้คืออ่ายายวาดก็ย่างก่อนได้ก่อนยายวาดก็เลยนำมาฝากพี่ตอนน้องเนาะนะคะ หนึ่งเค สองเค สามเค แล้วก็คลิป challenge ฝากไว้นำแน่ค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บาตาที่นี่ค่ะพี่น้องคะมีหลายคนนะคะทักมาหายายวาดหลังไมค์ยายวาดว่าซั่นอ่าคลิปนะคะ ยอดวิวสูง แต่ว่าบ่ได้เงินเนาะค่ะ อันก็คือเฮาเอาเสียง ลิซิ่งนะคะใช้เสียงผู้อื่นโดยตรงที่บ่แม่นต้นฉบับของเฮามันเลยกลายเป็นต้นฉบับน้อย แล้วก็อีกประการหนึ่งค่ะพี่น้องคะเฮาใช้เสียงโดยตรงนะคะ โดยที่บ่ได้พลิกแพลงคือยายวาดบอกก็เอาอีกเครื่องหนึ่งมาอัดให้มันเป็นต้นฉบับของเฮามากที่สุดจั่งซี้นะคะ มันได้เกิดขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะอ่าพยายามที่จะเอาเป็นต้นฉบับเฮามากที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันภายภาคหน้าในอนาคตมื้อนี้บ่เป็นค่ะ แต่ในอนาคตภายภาคหน้าถ้า Facebook ปรับเปลี่ยนระบบใหม่นะคะ มันก็จะบ่มีปัญหาในจุดนี้เราจะเสียดายยอดวิวทีหลังเนาะค่ะ อาจจะยอดเงินบ่ขึ้นนะคะ ได้วิวหลายแต่ยอดเงินบ่ขึ้น มันคุ้มค่าบ่ค่ะพี่น้องคะนะคะ เพราะฉะนั้นเฮ็ดอิหยังก็ดาตามแต่นะคะ ให้มันเป็นต้นฉบับเฮามากที่สุด อันนี้ก็นำมาฝากพี่ต่อน้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ซอยยายวาดได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ซอยแชร์ให้หมู่ได้ฮู้ได้เห็นนำค่ะพี่น้องนะคะ อีกประการหนึ่งค่ะพี่น้องคะ อีกประการหนึ่งบ่โดนนะคะบ่โดน อันนี้เป็นประโยชน์นะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะคะ แล้วบัดที่นี้เฮ็ดจั่งใดล่ะยายวาดเอ้ยนะคะ อ่า อัน Facebook นั่นน่ะนะคะ ผู้ติดตามฮอดแล้ว แต่ว่ามันเป็นหยังคือบ่ส่งเครื่องมือมาให้เฮาว่าซั่นนะคะ นั่นก็คือผู้ติดตามถึง ห้าพัน แล้วนะคะ แต่ว่าพี่น้องยังขาดในการ หกหมื่น นาทีแม่นบ่ค่ะบ่ได้ไลฟ์สดนะคะบ่ได้ไลฟ์สด การที่พี่น้องนะคะ อยากได้หลายๆเด้อนะคะ อยากได้หลายๆบ่ผิดกฎหยังไลฟ์สดมื้อละสามเที่ยสี่เที่ยก็บ่เป็นหยังบ่ผิดกฎอิหยังนโยบายอิหยังนะคะ พี่น้องนะคะ รุ่นพี่นะคะ รุ่นพี่รุ่นอ่าผู้ที่ย่างนำยายวาดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเผยความลับนะคะว่าอันพี่น่ะ อันไลฟ์สดวันละสี่รอบนะคะวันละสี่รอบเห็นบ่พี่น้องคะกว่าเพิ่นสิประสบผลสำเร็จได้ หกหมื่น นาทีมามันก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ ผู้ติดตามครบแล้ว ห้าพัน แต่ว่าคะแนนอ่านาทียังบ่ถึงนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังของเพิ่นจะมีคนดูหรือไม่มีคนดู พี่ก็เว้าไปว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ นี่นะคะ บางคนเพิ่นบอกว่าบ่มีคนดูคลิปก็บ่มีประโยชน์แม่นบ่พี่น้องอย่าไปเสียใจค่ะ เพิ่นเบิ่งย้อนหลังคือเก่านะคะ ตอนที่เฮาไลฟ์สดเพิ่นอาจบ่มีเวลาเที่ยเวลาบ่ตรงกัน แต่ว่าแน่นอนค่ะ เพิ่นเบิ่งของเฮาแน่นอนนะคะครีเอเตอร์นำกันนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพิ่นเบิ่งให้กันแน่นอน นาทีมันก็ขึ้นค่ะพี่น้องคะถึงจะบ่มีดวงตานะคะ ว่าแต่เฮาไลฟ์สดค่ะพี่น้อง นาทีก็ขึ้นบ่ได้ขึ้นมื้อนั้นเด้ค่ะ มันจะขึ้นย้อนหลังอีกประมาณ สามสี่ มื้อมันถึงจะเพิ่มขึ้นนะคะ สมมุติว่าบ่แม่นว่าไลฟ์เสร็จปุ๊บนะคะ ลงไปเบิ่งบ่ขึ้นแน่นอนนะคะ ต้องรอให้ระบบมันมีการคำนวณ มีการคำนวณมีการนู่นนี่นั่นก่อนจั่งซี้พี่น้องนะคะ แล้วยอดนาทีมันจั่งสิขึ้นเด้อค่ะ อันนี้อันนี้ยายวาดเถียงสู้ตายเลยว่าอ่าบ่ไลฟ์สดอัน อันบ่ไลฟ์สดนี่ อันได้ได้ตั้งค่าเร็วบ่ได้อยู่พี่น้อง แต่ไลฟ์สดมันเป็นทางลัด แล้วบัดนี้มันได้ตั้งค่าเร็วนะพี่น้องคะนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นำแน่นะคะ อันนี้ยายวาดอ่าย่างมาโดยแบบไลฟ์สดนะคะ โดยไลฟ์สดเป็นส่วนใหญ่ที่ยายวาดอันประสบผลสำเร็จเนาะค่ะยายวาดไลฟ์สดก่อนผู้ติดตามจะถึง ห้าพัน เนาะค่ะยายวาดไลฟ์สดให้มันได้ สองแสนห้าหมื่น พู้นพี่น้องนะคะ นาทีของยายวาด สองแสนห้าหมื่น แล้วบัดนี้อันผู้ติดตามยายวาดนั่น สี่พันเก้าร้อย อ่า แปดสิบห้า คนค่ะพี่น้อง บาดแต่ที่นี่พอพอเต็ม ห้าพัน ปุ๊บนะคะยายวาดได้ตั้งค่าทันทีเลย อันนี้คือยายวาดอ่าไลฟ์สดรอรอผู้ติดตามนะคะยายวาดบ่ได้เกี่ยงหยังยายวาดไลฟ์สดยายวาดสำเร็จได้ญ้อนยายวาดไลฟ์สด แต่ถ้าบ่ไลฟ์สดผ่านบ่ยายวาดผ่านค่ะพี่น้องผ่านผ่าน แต่มันจะอ่าช้าเท่านั้นเองนะคะ มันจะช้าบางที ห้าพัน หกพัน แต่ว่านาทีบ่ถึง เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน เก้าพัน นาทีค่อยถึงจั่งซี้นะคะ แล้วค่อยได้ตั้งค่าจั่งซี้พี่น้อง นี่นะคะ อันนี้เป็นกรณีศึกษาซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ผู้ใดถนัดทางใดก็เอาทางนั้นล่ะนะคะยายวาดก็อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆดอกค่ะ ระหว่างที่ยายวาดทำอ่าทำพร้อมกันกับเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆน่ะบ่ได้ไลฟ์สด แต่ว่ายายวาดน่ะไลฟ์สด พอยายวาดพอห้าพันยายวาดได้ตั้งค่า แต่เพื่อนๆของยายวาดที่บ่ได้ไลฟ์สดนะคะบ่ทันได้ตั้งค่าอยู่นะคะ บัดนี้เพื่อนๆก็เลยหันมาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดบัดตาที่นี่ผลก็คือขึ้นช้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะขึ้นช้าแต่ว่าก็บ่เกินความสามารถของพี่น้องดอกนะคะ เก่งทุกคนอยู่แล้วยายวาดเชื่อว่าเก่งทุกคน เดี๋ยวเฮ็ดไปเฮ็ดมานะคะ มันก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เป็นประสบการณ์เราก็จะเก่งนะคะ เมื่อเราเก่งแล้วนะคะ ปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่มันจะอ่าเข้ามานะคะ นั่นก็เป็นเรื่องแค่เรื่องจิ๊บๆแค่นั้นเอง เพราะว่าเรารู้แนวทางรู้ปัญหาแล้ว อันใดที่รุ่นพี่นะคะ หรือว่ายายวาดย่างก่อนนะคะยายวาดได้รู้ได้เห็นหรือว่าได้อ่าได้สัมผัสได้ได้ช่องของเจ้าของนะคะ เดี๋ยวยายวาดก็จะเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ แต่ส่วนมากเนาะค่ะ แต่ละช่องมันก็เจอบ่คือกันนะคะ ผู้ใดมีอันใดก็เอามาเว้าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์ให้รุ่นครีเอเตอร์รุ่นหลังได้รู้ได้ทราบกัน เพื่อที่จะได้สำเร็จไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ไปคว้าเอาเงินเพิ่นถ้าเราบ่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ อันผู้ใดนะคะ อันสิมาซอยกันพี่น้องคะผู้ใดสิมาซอยหมู่ซอยพวกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกอดกันนะคะ จับมือย่างไปนำกันมันจั่งสิสำเร็จค่ะพี่น้องย่างไปผู้เดียวบ่สำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ ยิ่งนะคะ ลงคลิปไปแล้วนะคะบ่ไปเบิ่งหมู่แน่นอนค่ะ ยอดวิวบ่ขึ้นเพื่อนบ่ขึ้นนะคะ แต่ลงคลิปไปแล้วนะคะ ไปหาหมู่นู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนก็เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าเพื่อนเพิ่มขึ้น แต่ว่าอ่ายอดวิวที่ในการดูนะคะ มันก็อาจจะบ่หลายเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พอพอผู้ติดตามครบแล้วเราก็ค่อยย่างเป็นย่างค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็บ่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นย่างไปแบบช้าๆดีกว่าก้าวกระโดด แต่ว่ายอดวิวตกจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฝากไว้นำแน่เด้อนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยสำหรับมือใหม่ ผู้ที่เปิดเมื่อวานกับอาทิตย์ที่แล้วนะคะ กับเดือนที่แล้วยังบ่ทันได้รู้การตัดต่อคลิปแล้วก็อ่าการพากย์เสียงการนู่นนี่นั่น เดี๋ยวยายวาดจะมาอ่าแนวให้แนวทางเป็นระยะระยะอย่าว่าสอนเถาะเด้อพี่น้องเนาะนะคะ อยากให้กันสำเร็จนะคะ อยากให้กันสำเร็จแต่ว่ามาเป็นแนวทางนะคะ ผู้ใดที่สงสัยอันใดนะคะก็ทักมาหายายวาดหลังไมค์นะคะยายวาดว่างยายวาดก็จะตอบให้พี่น้องนะคะ เปิดแล้วก็ตอบให้พี่น้องทุกคนแน่นอนนะคะ พร้อมเป็นที่ปรึกษาพร้อมพร้อมที่จะอ่า ย่างไปนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายวาดก็อยากให้ทุกคนได้โฆษณา เป้าหมายของครีเอเตอร์ก็คือได้เข้าโฆษณามาเข้าช่องนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็หวังว่าจะได้โฆษณามาเข้าช่องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ จะได้น้อยได้หลายขึ้นอยู่กับช่องนั้นๆอีกเนาะพี่น้อง ฝากไว้ให้คิดเด้อค่ะ ฝากไว้นำแน่ ฝากไว้ให้คิดพี่น้องคะ คิดพิจารณา อย่าเชื่อ อย่าเชื่อเทียเด้อนะคะ จนกว่าพี่น้องจะพิจารณาอันให้เห็นแท้ๆก่อนนะคะ ไตร่ตรองแท้บ่ที่ยายวาดเว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะ เออ ถ้าผู้ใดเว้าอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะทดสอบทดลองด้วยตัวของพี่น้องเองนะคะ อันที่เว้าไปนี่ก็เป็นแนวทางซื่อๆดอกพี่น้องนะคะ การที่จะแม่นบ่แม่นนั่นพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเนาะนะคะอ่ะฝากไว้นำแน่สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ